สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปไปหาเลาะนะคะบ่ไกลจากบ้านค่ะ เป็นงาน Dairyland Balloon Jubilee นะคะทุกคน อยู่ Marshfield วิสคอนซินค่ะ กว่าสิได้เข้าไปในงานนะคะ ทุกคนรถติดนะคะ รถติดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แต่ก็ดีอยู่ว่าเขามาแล้วนะคะบ่ได้เสียเงินค่าบัตรเข้าและก็บ่ได้เสียเงินค่าจอดรถค่ะ โชคดีมาก พอมาฮอดในงานนะคะ ก็พากันหิวข้าวแฮงค่ะ ก็เลยเดินไปหาเบิ่งเลือกซื้ออาหารค่ะ จิ๊บก็ได้อาหารเอเชียค่ะ เขาเอิ้นว่า Orange Chicken นะคะ เป็นไก่แล้วก็ข้าวค่ะ ส่วนพ่อใหญ่กับหลานนะคะก็ซื้อเป็นทอด cheese curd ค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดมาวิสคอนซินนะคะ แนะนำเลยค่ะ ลองกินเบิ่งเด้อจ้าทอด cheese curd ค่ะ อร่อยมาก ภายในงานเพิ่นก็มีวงดนตรีค่ะทุกคนอุ้ยเสียงดนตรีแล้วอดใจบ่ไหวก็เลยชวนหลานชายไปเต้นจ้า หลานชายก็อยากอาย <laughs> โอเคค่ะทุกคนจากโซนดนตรีแล้วเราไปเบิ่งบอลลูนกันจ้า
They only take one up at a time.
Mess of pilots are right now.
And you got
They're gonna have a meeting, so we're not gonna be playing any music here for a little bit.
You got 100 and some people waiting to go up.
So they can hear some direction Conversation about what to do. One thing to watch for is they do have a humongous
มางานบอลลูนเทื่อนี้ได้เห็นบอลลูนขึ้นลูกเดียวจ้า แต่ถ้าอยู่โดนกว่านี้ก็สิเห็นหลายลูกอยู่จ้า แต่ว่าอยู่แถวบ้านนะคะ เพิ่นมีงานจุดพลุค่ะ ก็อยากพาหลานๆไปเบิ่งพลุค่ะทุกคนก็เลยต้องรีบกลับก่อน